นี่คือเครื่องบิน AT-400 ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกม GTA San ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นผู้โดยสารหรือเป็นคนขับของเครื่องบินลำนี้ก็ได้ โดยการนั่งโดยสารเครื่องบินลำนี้ เราต้องไปอาคารผู้โดยสารของแต่ละสนามบินในแต่ละเมือง หลังจากนั้นเราจะได้เลือกเมืองที่เราจะไปลง และหลังจากนั้นตัวเกมก็จะตัดเป็นภาพ cutscene ของการเดินทางโดยเครื่องบิน AT-400 ซึ่งเราสามารถข้าม cutscene นี้ได้ โดยตัวเกมจะตัดเป็นภาพที่เครื่องบิน AT-400 กำลังลงจอดที่สนามบินที่เราเลือกไว้ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการขับเครื่องบิน AT-400 ให้เราเข้าไปที่สนามบินของเมืองลาสเวนทูรัส หลังจากนั้นมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ของสนามบิน เราก็จะพบกับโรงเก็บเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่สุดทางรันเวย์ของสนามบิน และเราก็ไปยืนหน้าโรงเก็บเครื่องบิน หลังจากนั้นประตูก็จะเลื่อนลง เราก็จะพบกับเครื่องบิน AT-400 ที่จอดอยู่ด้านใน และแค่นี้เราก็สามารถขึ้นไปขับเครื่องบิน AT-400 ได้แล้ว